ลูกฟันไม่ขึ้น อายุลูกที่ฟันขึ้นช้าสุด และต้องดูแลสุขภาพช่องปากลูกยังไง สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านค่ะ กังวลใจเรื่องฟันเรื่องสุขภาพช่องปากของลูกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขึ้นของฟัน การดูแลสุขภาพช่องปากของลูกน้อย ในคลิปนี้พี่กัลจะมาช่วยให้คุณพ่อคุณแม่คลายกังวลค่ะ เริ่มจากการขึ้นของฟันค่ะ ฟันของลูกน้อยซี่แรกเนี่ยจะเริ่มขึ้นเมื่อลูกน้อยอายุ หก เดือนค่ะ แต่บางคนก็จะขึ้นเร็วที่ สี่ เดือนค่ะ และบางคนก็อาจจะขึ้นช้าที่ขวบครึ่งค่ะ ซึ่งหากเลยขวบครึ่งไปแล้ว ฟันไม่ขึ้นแสดงว่าลูกมีภาวะฟันขึ้นช้าค่ะ ซึ่งอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ เช่นในเรื่องของพันธุกรรม ในเรื่องของการที่ลูกคลอดก่อนกำหนด การที่ลูกน้ำหนักตัวน้อยค่ะ แต่ไม่เกี่ยวกับการที่ลูกได้รับแคลเซียมมากหรือน้อยเกินไป หรือเกี่ยวกับอาหารที่กิน ทางที่ดีหากขวบครึ่งแล้วลูกฟันไม่ขึ้น แนะนำคุณพ่อคุณแม่พาลูกไปพบทันตแพทย์ค่ะ เพื่อทราบสาเหตุและวิธีการรักษาที่ถูกต้อง หรือบางทีการไปพบหมอค่ะ ก็จะได้เอ็กซเรย์ด้วย ก็จะได้เห็นว่าฟันลูกนะคะกำลังจะขึ้นหรือเปล่า ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกฟันขึ้นช้าก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ถ้าไม่เกินขวบครึ่ง จริงๆแล้วการที่ฟันขึ้นช้าก็มีข้อดีหลายอย่างนะคะ เช่น การที่ไม่ต้องกังวลว่าลูกจะกัดหัวนมเวลาที่ดูดนมแม่ คุณแม่ไม่ต้องเครียดกับการแปรงฟันให้ลูก เพราะไม่มีฟันให้แปรง โอกาสฟันผุน้อยกว่า เพราะอายุที่มากขึ้นก็จะทำให้ลูกน้อยเลิกนมมื้อดึกแล้ว แต่ในเด็กที่ฟันมาเร็วบางคนอายุ สามถึงสี่ เดือนยังต้องกินนมมื้อดึกอยู่ ก็ทำให้มีโอกาสฟันผุมากค่ะ สิ่งที่ควรให้ความสำคัญคือการดูแลสุขภาพช่องปากของลูกน้อยค่ะ แม้ว่าฟันยังไม่ขึ้นก็ต้องดูแลสุขภาพช่องปากของลูก เพราะว่าถ้าเราไม่ทำสะอาด ไม่ดูแลสุขภาพช่องปาก ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเชื้อราในช่องปากได้ค่ะ อีกทั้งนะคะ ถ้าเราไม่เคยทำสะอาดช่องปากลูกเลย เวลาที่ฟันขึ้นและเรามาแปรงฟันให้กับลูก ลูกจะเกิดการต่อต้านค่ะ ทำให้การแปรงฟันเนี่ยยากลำบากมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยการทำความสะอาดช่องปากนั้นให้เริ่มได้ตั้งแต่แรกเกิดค่ะ โดยทารกที่กินนมแม่แนะนำให้ทำความสะอาดช่องปากอย่างน้อยวันละสองครั้ง หากกินนมผสมแนะนำว่าให้ทำความสะอาดช่องปากทุกครั้งหลังกินนมค่ะ เพราะเราไม่ได้ให้เด็กที่กินนมผงกินน้ำตามแล้วนะคะ เราจึงจำเป็นจะต้องทำสะอาดทุกครั้งค่ะ วิธีการทำความสะอาดมีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม โดยอุปกรณ์หลักๆแล้วมีสองอย่างค่ะ ผ้าก๊อซสเตอไรล์ชนิดแท่ง Baby Moby ตัวนี้เลยค่ะ ทำไมต้องเป็นผ้าก๊อซสเตอไรล์ชนิดแท่ง Baby Moby ตัวนี้ การที่เราใช้ผ้าก๊อซสเตอไรล์ชนิดแท่งจะป้องกันไม่ให้ลูกกัดนิ้วของเราค่ะ เพราะคุณแม่ก็ไม่ต้องกังวลว่าเวลาที่ทำสะอาดช่องปากลูก ลูกจะกัดนิ้วเรา มั่นใจในความสะอาดและปลอดภัย ทำให้การทำความสะอาดช่องปากลูกไม่ยุ่งยากอีกต่อไปค่ะ โดยผ้าก๊อซสเตอไรล์ชนิดแท่งของ Baby Moby นะคะ มีสองรูปแบบด้วยกันค่ะ แบบหัวแบนอันนี้นะคะ แล้วก็แบบหัวเกลียวแบบนี้ค่ะ ผลิตจากฝ้ายธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เย็บติดกับก้านกระดาษแข็งแรง ไม่หักงอง่าย หัวแปรงนุ่มเป็นพิเศษ เย็บซ้อนเป็นรูปคลื่น ทำให้ซอกซ้อนได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ เย็บด้านข้างทั้งสองฝั่ง เพื่อป้องกันไม่ให้เศษฝ้ายหลุดเข้าปากลูก และอีกอย่างที่พี่กัลชอบนะคะ ก็คือผ้าก๊อซสเตอไรล์ชนิดแท่งของ Baby Moby นะคะ ฆ่าเชื้อบรรจุมาในซองแยกแบบนี้เลยค่ะ ทำให้สะดวกในการใช้งาน ถูกหลักอนามัย แถมพกไปไหนก็ง่ายค่ะ อุปกรณ์ที่สองค่ะ น้ำต้มสุกสะอาดที่เย็นแล้วค่ะ ข้อที่สองค่ะ หลังจากเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วให้ห่อตัวของลูกน้อยค่ะ เพื่อป้องกันการดิ้นแล้วแขนปัดไปปัดมาเวลาที่เราทำความสะอาดค่ะ แต่หากลูกน้อยนะคะ คุ้นชินและยินยอมแล้วไม่มีปัดมือปัดแขนนะคะ ก็ไม่ต้องห่อตัวได้ค่ะ สามค่ะ ล้างมือของเราให้สะอาดค่ะ วางลูกบนเบาะและเราอยู่ด้านปลายเท้าลูกค่ะสี่ค่ะ ใช้ผ้าก๊อซสเตอไรล์ชนิดแท่ง Baby Moby นะคะ ชุบน้ำต้มสุกที่เราเตรียมไว้ แล้วเริ่มเช็ดค่ะ ให้เช็ดบริเวณเหงือกทางด้านบน ด้านล่าง กระพุ้งแก้ม เช็ดเพดานปากและลิ้น เช็ดบริเวณปลายลิ้นเข้าไปจนถึงบริเวณใกล้โคนลิ้น แต่เราจะไม่ล้วงลึกจนกระตุ้นให้เกิดการอาเจียน ที่เช็ดลิ้นสุดท้ายเพราะป้องกันการอาเจียนค่ะ ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำความสะอาดช่องปากของลูกน้อยที่ฟันยังไม่ขึ้น หากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ผ้าก๊อซสเตอไรล์ชนิดแท่ง Baby Moby สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป ทางออนไลน์ Shopee Lazada Facebook Line Baby Moby ค่ะ เดี๋ยวพี่กัลจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ คลิปนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ